สวัสดีครับคุณผู้ชมคุณผู้ชมกำลังอยู่ในช่อง YouTube ประธานสุธรรมมาหรือช่างหนุ่มนะครับผมคุณผู้ชมครับวันนี้ผมมีประสบการณ์ ที่จะมาแชร์ให้คุณผู้ชมให้คุณผู้ชมได้รับชมกันนะครับเป็นเทคนิคอะไรไปดูกันครับ ในงานพ่นสีรอบคันนะครับหลีกเลี่ยงไม่ได้นะครับคุณผู้ชมที่จะมีหางละอองแลกเกอร์ที่จะมาบรรจบกันนะครับเพราะว่าเราพ่นต่อเนื่องไม่ได้สักทีเดียวนะครับมันก็จะมีปัญหา นี่นะครับผม มันจะเป็นปัญหารอยต่อหางแลกเกอร์ซึ่งเป็นลายๆแบบนี้นะครับคือเม็ดบริเวณรอยต่อของแลกเกอร์เนี่ยมันจะไม่เท่าพวกนะครับคือส่วนอื่นมันมันตึงดีนะครับพอเลื่อนลงมาปุ๊บ เจอหางละอองนะครับ เห็นไหมครับมันจะดูเป็นผิวหยาบๆเป็นส้มๆนิดนึงนะครับผมผมมีวิธีแก้ไขนะครับอันนี้เผื่อพี่น้องอาจจะยังไม่ทราบนะครับผมว่าต้องทำยังไงนะครับให้บริเวณนี้นะครับผิวมันเนียนเข้าพวกนะครับไปดูกันเลยครับ วิธีการเทคนิคที่ผมใช้นะครับผมง่ายๆเลยนะครับคุณผู้ชม เราจะเอาทินเนอร์ ทู เค ไปพ่นปัดนะครับรอยต่อบริเวณที่มันเป็นละอองแลกเกอร์ที่มันสากๆผิวเม็ดเนียนไม่เท่าพวกนั่นเองนะครับไปกันเลยครับเพื่อเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาห่วย <laughs> ผมจะใช้ทินเนอร์ ทู เค ของ เอช บี Body นะครับไม่เยอะนะครับเราจะเอาไปปัดรอยต่อแค่นิดเดียวเท่านั้นนะครับ ก็ส่วนมากก็จะเป็น ตามเสานะครับคุณผู้ชมตามเสานี่นะครับเหมือนกระปุกยาเลยใช่ไหมครับ <laughs> นะครับแล้วก็ประกอบใส่ปืนนะครับเดี๋ยวไป พ่นรอยต่อของแลกเกอร์เลยนะครับผมไปกันครับ เนี่ยครับคุณผู้ชมรอยต่อมันจะอยู่บริเวณนี้นะครับผม แล้วก็ อันนี้ต้องเปิดลมเบาๆหน่อยนะครับ อันนี้ผมใช้ลมอยู่ที่หนึ่งบาร์นะครับ หรืออาจจะต่ำกว่านั้นเล็กน้อยนะครับผมเราพ่นเกลี่ยๆปัดๆไปนะครับผมอย่าอย่าอย่ากดหนักนะครับ เราแค่เกลี่ยเท่านั้น นะครับตัวทินเนอร์ ทู เค นะครับผมมันจะไปทำละลายนะครับไปทำละลายเนื้อแลกเกอร์ที่มันไม่เรียบตึงนะครับมันจะทำละลายให้มันใสแล้วก็ให้มันเรียบตึงลงเดี๋ยวไปดูกันครับ นี่ครับผม อ่าก่อนหน้านะครับผิวแลกเกอร์ตรงนี้นะครับมันเม็ดมันไม่เท่าพวกนะครับผม ใช้เทคนิคการใช้ทินเนอร์ ทู เค นะครับมาพ่นปัดรอยต่อนะครับผมเพื่อให้เนื้อแลกเกอร์มันเรียบตึงนะครับคุณผู้ชมก็ อกมาแบบนี้เลยนะครับผม โอเคนะครับผมคลิปนี้ก็จบลงไปแล้วนะครับ คุณผู้ชมก็เป็นเทคนิคเล็กๆ น้อยๆนะครับผมในการปัดรอยต่อหางละอองแลกเกอร์ยังไงให้เรียบเนียนเท่าพวกนะครับผมผมก็ใช้เทคนิคในการ Thinner ทู เค นะครับผมเอามาปัดรอยต่อนั่นเองนะครับถ้าคลิปนี้นี่ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับผมคุณผู้ชมโหรีบนะครับรีบรีบทำคลิปมากๆเลยเพราะว่าผมต้องทำงานต่อนะครับผมถ้าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับก็ช่วยฝากกดไลค์กดแชร์โอ้ยเหงื่อเข้าตาโอ้ย <laughs> ร้อนร้อนร้อนเอ้ยถ้าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับคุณผู้ชมแหมมันมันช่างรบกวนจริงจะจบคลิปแล้วจะจบคลิปแล้ว ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับคุณผู้ชมก็ช่วยฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามกดกระดิ่งหัวใจให้รัวๆด้วยนะครับผมเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่างหนุ่มที่จะอัปโหลดลงไปเรื่อยๆนะครับผมคุณผู้ชมโอ้ยตอนนี้เหงื่อเข้าตาเดี๋ยวขอตัวไปเช็ดเหงื่อก่อนนะครับไปแล้วครับคุณผู้ชมสวัสดีครับบ๊ายบายเว้ย